ก็สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับผมที่ 31 สิ้นเดือนตุลาคม 2568 อยู่กันที่แสนสุขนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมชมขบวนรถสินค้าขบวนแรกขบวนที่ 850 นะครับ ท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังครับ ขบวน 850 นะครับ วันนี้มีด่วนดำ628 ด้วยนะครับผม มาแล้วครับ 850 นะครับ ชมพูเขียวมาเลย ผ่านไปกับขบวนรถสินค้าที่ 850 นะครับท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังผ่านโค้งแสนสุขนะครับ เวลา 8:48 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 10:40 นาทีนะครับ ก็มารอชมขบวนรถน้ำมันดิบวันนี้มีขบวน 628 นะครับ บึงพระมาบตาพุดนะครับขบวนรถน้ำมันดิบที่ 628 นะครับบึงพระมาบตาพุดนะครับ วันนี้มีช่วยนะครับ 628 นะครับ จะได้หัวรถจักรเป็นอะไรก็มารอชมกันนะครับผม นานๆวิ่งทีนะ 628เป็น GEA นะครับผม ผ่านไปกับขบวนรถน้ำมันดิบที่ 628 นะครับ บึงพระมาบตาพุดนะครับ ผ่านโค้งแสนสุขนะครับผม 10:43 นาทีครับ 11:43 นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นขบวนรถสินค้าที่ 556 นะครับ หนองคายท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ขบวน 556 นะครับผม เป็น QSY นะครับ ผ่านไปขบวน 556 นะครับหนองคายท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ผ่านแสนสุขครับผม 11:50 น.นะครับขบวนรถสินค้าที่ 854 นะครับผมท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับ ขบวน 854 นะครับ ท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับกำลังจะผ่านโค้งแสนสุขนะครับขบวน 854 ครับ เดี๋ยวก็มีขบวน 666 นะครับ วันนี้ล่าช้าทุกขบวนนะครับขบวน 666 นะครับจากพิจิตรนะครับ และขบวน 560 จากหนองคายนะครับตามมานะครับผมมารอชมกันนะครับ มาแล้วครับ 854 ครับ ผ่านไปกับ 854 นะครับผ่านโค้งแสนสุขนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 12:59 นาทีนะครับ ก็มาชมขบวนรถสินค้าที่ 666 นะครับ พิจิตรท่าเรือแหลมฉบังนะครับ วิ่งสวนเลนนะครับผมวันนี้นะครับขบวน 666 นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยง 59 นาทีนะครับ มาแล้วครับ 666 นะครับสวนเลนนะครับ ผ่านไปกับขบวน 666 นะครับ พิจิตรท่าเรือแหลมฉบังนะครับ วิ่งสวนเลนผ่านโค้งแสนสุขนะครับ ไปแล้วกับขบวน 666 นะครับ 666 ปันอะไรมาอีกนะครับผม หรือจะเป็น 856 นะครับ 856 ก็ต้องวิ่งสวนเลนฝั่งนู้นนะครับผม ไม่งั้นก็ขบวน 560 นะครับ มารอชมว่าขบวนอะไรนะครับ มาชมขบวนรถสินค้าที่ 856 วิ่งสวนเลนนะครับ ไม่รู้สวนเลนอะไรกันนะครับ วิ่งสลับทางกันแล้วนะครับผม 13:04 นะครับขบวนรถสินค้าที่856นะครับ ท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับวิ่งสวนเลนแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็665สวนไปอีกเลนหนึ่งนะครับ สลับเลนกันวิ่งแล้วครับผมตอนนี้นะครับผม มาแล้วครับ856นะครับ โอ้พระเจ้า ผ่านไปกับ856นะครับวิ่งสวนทางนะครับผม ผ่านโค้งแสนสุขนะครับ รอชมขบวน560ต่อไปนะครับจะวิ่งสวนทางมาหรือเปล่านะครับผมก็มารอชมกันต่อนะครับ กับขบวน560ต่อจากคันนี้กันนะครับผม13:20 นะครับ ก็มาปิดท้ายกันด้วยขบวนรถสินค้าที่560นะครับ จากหนองคายท่าเรือแหลมฉบังนะครับ วิ่งสวนเลนนะครับผมมารอชมกันนะครับ ได้รู้จักอะไรก็มารอชมกันนะครับ มาแล้วครับ น่าจะเป็น CSR นะครับ หน้าเหลืองมาแล้วครับ ผ่านไปกับรถสินค้าที่ 560 นะครับ หนองคายท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ใน CSR ทำขบวนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Few moments later.
ก็มาเก็บได้ขบวน 833 นะครับ อยู่ที่กม. 115 มาชมกันนะครับผม มาเลนปกติครับผม 833 ผ่านไปกระบวน 833 นะครับผม ICD ลาดกระบังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ